โรเตอร์ลูกชายพีททองเจือเก่งเกินวัย ธุรกิจกุ้งสดใหญ่โตเกินคาด โรเตอร์ทองเจือลูกชายคนเล็กของพระเอกตลอดกาลพีททองเจือกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลด้วยความสามารถอันโดดเด่นในวงการมอเตอร์สปอร์ตและความสามารถในการทำธุรกิจเกินวัยโรเตอร์ไม่เพียงแต่เป็นนักแข่งรถฝีมือดีที่คว้าแชมป์มาแล้วมากมายแต่ยังเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่มีธุรกิจของตัวเองตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปี ความสามารถเกินวัยของโรเตอร์ โรเตอร์เริ่มต้นธุรกิจแรกคือการขายรถมือสองรถหรูๆโดยใช้ความรู้และความชื่นชอบในรถยนต์ของตัวเองมาเป็นทุนโรเตอร์จะทำการถ่ายรูปและรีวิวรถพร้อมกับตั้งราคาให้กับลูกค้าที่สนใจอย่างมืออาชีพแต่ความสามารถของโรเตอร์ไม่หยุดอยู่แค่นั้นเขาได้ขยายอาณาจักรธุรกิจไปสู่ธุรกิจอาหารซีฟู้ดที่กำลังทุ่มเทและตั้งใจทำอย่างมาก โรเตอร์เลือกที่จะดีลกับเรือประมงโดยตรงที่มหาชัยสุพรรณบุรีและปราณบุรีเพื่อให้ได้วัตถุดิบสดใหม่ตัวใหญ่และมีคุณภาพสูงล่าสุดแม่เจงได้พาไปดูธุรกิจกุ้งสดของโรเตอร์ที่มาจากฟาร์มแม่เจงถึงกับเอ่ยปากว่าเพิ่งได้มาเห็นอีกธุรกิจของตีปกติตีเล่าให้ฟังแต่ไม่เคยมาด้วยเพราะอยากให้เขาได้ลองทำธุรกิจเองเก่งมากกับ so proud of you มุมมองของชาวเน็ต หลายคนเห็นธุรกิจของหนุ่มวัย สิบห้า ปีถึงกับร้องว้าวเพราะไม่ใช่เล็กๆแล้วแต่เป็นธุรกิจที่ใหญ่มากหล่อเก่งมากมีชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าโรเตอร์อาจได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและมีทุนหนาหลังแต่หลายคนก็ชื่นชมในความสามารถและความตั้งใจของโรเตอร์ที่สามารถทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความสำเร็จได้ในวัยเพียง สิบห้า ปี สรุป โรเตอร์ทองเจือไม่เพียงแต่เป็นนักแข่งรถฝีมือดีแต่ยังเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่มีธุรกิจของตัวเองตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปีความสามารถและความตั้งใจของโรเตอร์เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนแสดงให้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคต่อความสำเร็จและการตามความฝันตั้งแต่เด็กจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง